สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลผู้ท่านช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตที่เข้ามาอยากให้พ่อแม่พี่น้องระวังนะครับเรื่องของไข้เลือดออกที่มากับฝนละตอนนี้ทางทีมงานในส่วนของเทศบาลเองแล้วก็อสมเองก็เช็คเรื่องของลูกน้ำยุงลายอย่างต่างๆแบบการเตรียมพร้อมปกติเพราะว่าไปเดียวไข้เลือดออกเริ่มระบาดละอย่างลูกน้องเทศบาลเองก็มีการติดไข้เลือดออกละเทศบาลเองก็ต้องมีการเฝ้าระวังฉะนั้นก็ในส่วนของในเขตเทศบาลทั้งหมดก็ทีมงานอสมก็เข้าทำหน้าที่แบบทุกปีทุกบ้านก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องตามบ้านก็ช่วยกันดูตัวเพราะว่าบางเตื้อเนี่ยในการป้องกันไม่ให้ไข้เลือดออกก็เรื่องของน้ำที่ค้าง เรื่องในตุ่มในใบไม้ใดอย่างต่างๆฉะนั้นถ้ามีไข้เลือดออกจุดไหน ที่เกิดขึ้นบริเวณไหนก็จะได้ก็แจ้งทางเทศบาลตัวเพราะเทศบาลก็จะส่งทีมงานเจ้าหน้าที่ไปฉีดพ่นยารอบบริเวณทั้งหมดนะเพราะว่าจะได้ก็แจ้งให้เทศบาลตัวว่าถ้าพบไข้เลือดออกบ้านไหนก็มาแจ้งเทศบาลแล้วก็แจ้งอสมในการประสานเราก็จะได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องก็จะต้องเตรียมเรื่องของวัตภัยอุทกภัยข่าวข่าวออกมาหนักขนาดแล้วก็พายุตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งรอบๆบ้านเฮาตัวและต่างประเทศตัวที่เฮาได้ยินข่าวข่าวอย่างตลอดของบ้านเฮาเนี่ยก็อยากป้อให้พ่อแม่พี่น้องเวลาเช็คเรื่องของพยากรณ์อากาศออกไปบ้านออกไปไหนมีพายุก็มีฝนก็เฮาจะได้เตรียมตัวสำหรับบ้านเฮาได้ในส่วนของทางเทศบาลเมืองลำพูนเองนั้นกับทางจังหวัดเปิดกระเต็งสั่งมาเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องของอุทกภัยวาตภัยแล้วก็ทางเทศบาลเองก็เตรียมทีมงานก็อยากประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านด้วยก็ช่วงนี้ในส่วนของทางเทศบาลเองก็ตอนนี้เราเห็นหัวมุงก็ได้มีการหรือร่วมมือกันกับอบจตัวเองตัวต้องเข้าใจนะครับอาทิตย์แล้วที่ผมก็อธิบายแล้วว่าหัวมุงน่ะเป็นของอบจตอนนี้เขาเคลียร์กันละว่าเขตพื้นที่จะต้องเข้าใจเรื่องข้อกฎหมายในสมัยตั้งแต่ประกาศเทศบาลสองสี่เจ็ดแปดที่จะตั้งเทศบาลเปิ้นออกมาเป็นพระราชบัญญัติเทศบาลแล้วก็ออกเป็นราชกิจจาเรื่องของการตั้งเทศบาลสมัยก่อนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแห่งที่มีการประกาศแล้วก็เขตเทศบาลเองเขาก็มีการปักหลักไว้บริเวณเลยน้ำกวงเลยหัวมุงไปอันนั้นก็เป็นเรื่องของพระราชกิจจาที่ออกมาก็คิดว่าในส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเรื่องของเขตแดนอะไรอย่างต่างๆแต่ในส่วนของท้องถิ่นเนี่ยก็มีการอู้กันประสานกันตลอดอันนั้นก็เป็นประโยชน์สำหรับในการดูแลตัวอย่างตัวบดายและยิ่งไม่เดียว เรือกำจัดผักตบที่เทศบาลเองทำทุกปีเราก็ได้มีการประสานงานเรื่องของเรือกำจัดผักตบตอนนี้มาละเราทำที่สะพานดำก่อนเพราะว่าเราจะต้องทำตั้งเหนือก่อนเวลาฝนตกน้ำมาตั้งใต้เนี่ยมันก็จะได้ไหลไปแต่ในส่วนของตั้งเหนือเนี่ยเราก็จะเก็บให้หมดเพราะว่าบางเตื้อมันไหลจากเหนือน้ำเข้ามาในเรือกำจัดผักตบอันนี้เป็นของกรมโยธานะครับซึ่งทางเทศบาลเองก็ประสานกับกรมโยธาทุกปีที่เราบ่ได้นิ่งนอนใจเราต้องอย่างในส่วนของเรือของอบจตึงมาบ่ได้เพราะเรือของอบจทำทางใต้ตึงมันมีเวลามาเราก็ประสานกับทางโยธาทุกปีอย่างปีแล้วเราก็เอาเรือของกรมโยธามาโดยเทศบาลเองเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการยกเรือในการเรื่องของน้ำมันตัวอย่างตัวถ้ามาเอาเรือของกรมโยธาเนี่ยบ่ไหวเรือของเฮาเนี่ยก็จะจัดเฉพาะบริเวณหน้าวัดฉะนั้นตอนนี้เรือของกรมโยธาธิการกับเทศบาลก็กำลังไล่กำจัดผักตบบริเวณตั้งเหนือน้ำตั้งสะพานดำก่อนอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เฮาได้ดำเนินการเพราะว่ามันเป็นเขตเฮาอะเฮาก็เลยต้องดำเนินการไปให้เรียบร้อยแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมตัวอย่างตัวก็ช่วงนี้ทางเทศบาลเองนั้นก็จะมีการจัดกิจกรรมเปิดเงินศิลปินซึ่งจะเป็นการจัดแสดงนิทรรศการตำนานวรรณกรรมบุคคลสำคัญหรือนิทานพื้นบ้านผ่านเส้นสายลายการ์ตูนซึ่งก็จะเป็นเรื่องของตำนานวรรณกรรมเรื่องของครูบาศรีวิชัยป้องตำนานเรื่องของกูจ้างตัวไอ้อย่างตัวเนี่ยคือเราก็จะได้มีการรวบรวมศิลปิน แล้วก็นิทานพื้นเมือง ที่ละอ่อนน่ะยุควิดีโอ น่าก็ศึกษาเรียนรู้แต่มันก็เป็นเรื่องของภาพการ์ตูนนะฉะนั้นเราเปิดในวันที่สิบเก้านะครับมีหนังสือการ์ตูนมีอย่างต่างๆนั่นนั่นก็เป็นการรวมเรื่องของตำนานต่างๆก็ออกมาเป็นภาพการ์ตูนให้ละอ่อนได้อ่านแล้วมีความสนใจแล้วก็ได้เข้าใจเรื่องของตำนานอย่างตำนานของครูบาศรีวิชัยหรือตำนานของกูจ้างของอย่างพ่องอันนั้นก็ทางเทศบาลเองก็จัดที่เงินศิลปินฉะนั้นเดี๋ยวผมเองก็จะต้องจัดละอ่อนโรงเรียนต่างๆให้มาดูตัวเองตัวเพราะว่าถือว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับละอ่อนยุคใหม่ที่เน้นเรื่องของมือถืออย่างเดียวแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยมันบ่ได้มาดูฮู้เรื่องของภาวะประวัติศาสตร์อะไรต่างๆก็อันนั้นก็ค่อยๆในส่วนของการดำเนินการแล้วก็แห่งอันนะครับช่วงนี้ทางเทศบาลเองก็จัดเรื่องของแข่งขันทักษะวิชาการระดับของเทศบาลก่อนเราก็แข่งระดับเทศบาลเสร็จเราก็จะไปแข่งระดับภาคซึ่งในส่วนเนี้ยมันก็จะมี ทักษะเนี่ยปีนี้เพิ่นจะแข่งที่ตากแต่ตอนเนี้ยมีกีฬาท้องถิ่นที่เราก็คัดเลือกเราก็จะเดือนหน้าจะมีการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นที่จังหวัดเชียงรายเป็นเจ้าภาพก็จะเป็นเรื่องของท้องถิ่นละที่จะกระตุ้นเรื่องของกิจกรรมอะไรอย่างต่างๆและแหมเรื่องนะครับเดือนกรกฎาคมก็จะเป็นวันครบรอบเจ็ดสิบสองพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบในส่วนของทางเทศบาลเองเนี่ยผมได้รับได้ทำพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ชายครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อมอบให้กับสถานศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวันที่ผมไปรับก็มีทางนายกอบจมีทางหัวหน้าส่วนแล้วก็เทศบาลเองแห่งสี่สิบกว่าแห่งอบตตัวเปิดมอบเพื่อท้องถิ่นทั้งหมดของผมเนี่ยรับมาแปดสิบสามใบเสร็จแล้วก็วันที่เสาร์ที่ผ่านมานะครับผมก็ต้องจัดพิธีให้ คณะครูครูประจำชั้นนะครับซึ่งทางเทศบาลเองก็เอาไปกรอบพระบรมฉายาลักษณ์ให้เรียบร้อยแล้วก็เราก็ทำพิธีต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับแล้วก็ผมเองก็เป็นคนเอาเป็นคนวางผ่านแล้วก็ข้าราชการแต่งชุดขาวคณะครู ทุกคนที่เป็นครูประจำชั้นแต่ละห้องนะก็มาทุกโรงเรียนในสังกัดเทศบาลสี่โรงเรียนก็มารับมอบพระบรมฉายาลักษณ์เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเออเอาไปติดกับห้องเรียนทุกห้องของโรงเรียนในสังกัดของเทศบาลเมืองลำพูนเขาก็ดำเนินการเป็นความพร้อมเพรียงผมคิดว่านี้ภาพเป็นภาพประวัติศาสตร์ในส่วนของรัชกาลที่สิบแล้วก็ทางเทศบาลเองเขาก็ดำเนินการในส่วนร่วมเป็นภาพประวัติศาสตร์ตัว ครับก็ช่วงนี้ตั้งแต่อาทิตย์แล้วที่ผมบอกนะครับว่าอาทิตย์เนี้ยผมจะมาอู้เรื่องของผู้สูงอายุแล้วก็ของเรื่องรัฐบาลญี่ปุ่นเมืองญี่ปุ่นเพราะตอนเนี้ยคนญี่ปุ่นเนี่ยมันบ่เกิดกันมีการลดน้อยลงสังคมเปลี่ยน คือแล้วก็เด็ก หนุ่มสาวรุ่นใหม่ก็ไปแต่งงาน ตุยแล้วก็หรือว่าแต่งงานก็บ่เอาลูก แล้วก็สำคัญที่สุดบ่ได้ปิกมาอยู่ท้องถิ่นตัวเก่าท้องถิ่นตัวเก่าที่ตามชนบทตามเมืองรอบนอกที่แบบที่เป็นบ้านเกิดอะไรอย่างต่างๆเนี่ย บักปิกมามีกับคนเฒ่าซึ่งมาเตื้อเนี่ยไม่ได้ว่าคนเฒ่าที่ตายไปก็ปล่อยบ้านว่างเพราะว่าคนหนุ่มเนี่ยปัญหากินในเมืองเนี่ยปิกมาเนี่ยมาอยู่บ้านเนี่ยมันก็มามีอาชีพสำคัญที่สุดภาษีมันแปลงโดยฉะนั้นบ้านว่างในญี่ปุ่นเนี่ยเป็นพันๆหลังเป็นล้านๆเป็นล้านหลังเลยนะฉะนั้นเมืองก็จะเงียบแล้วก็มีการคนแก่คนแก่ของญี่ปุ่นเนี่ยเปิ้นก็จะมีการจ้างแรงงานตัวเองอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาแต่เราลองปิกมาดูหรอถ้าเมืองญี่ปุ่นเนี่ยมีบ้านร้อยหลังบ้านว่างอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เมืองมันจะจะได้มันก็จะเงียบกลางคืนมันก็จะมีไฟมันก็เหมือนกับบ้านเราวันนั้นผมมีโอกาสได้ปาเทศกาลโคมที่วันที่สองที่ผ่านมาเนี่ย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเฮาเนี่ยก็มาเดินแห่โคมวิสาขะกับผม ที่เฮาคมไปวัดกับท่านเจ้าคุณนะครับออกจากจวนผู้ว่า หน้าจวนผู้ว่าเนี่ยผมบอกเลยว่าบ้านวีว่างกุเตื้ออาคารตึกของธนาคารอิสลามที่เจ้าอยู่ธนาคารอิสลามก็ไปละนะครับเว้นว่างไปแล้วก็ตอนนี้มีคนนวดแพทย์แผนไทยมาเปิดโอเคมาเปิดแล้วก็เราเดินไปดูไปศาลากลางผมก็บอกตึกข้างไทยแลนด์นั่นก็ว่างเพิ่นตายไปก็มามีใครมาเจ้าเลยไปแหมตึกนี้ก็มีการคนเฒ่าเพิ่นก็มาเปิดละหลายๆอย่างในถนนอินทยงยศผมก็บรรยายให้ฟังว่า ถ้าเมืองมันเนี่ยมันเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องอะไรอย่างต่างๆเนี่ยมันบ่สามารถเปิดร้านได้เมืองมันจะเงียบมันก็จะมีชีวิตชีวาเหมือนกันนะครับที่ต้องแจ้งพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เขาแล้วผมทำเรื่องของ ขอให้จังหวัดกับตังสัมปทามิตรเนี่ยให้ปรับเรื่องของโซนนิ่ง ว่าขอยกเลิกโซนนิ่งเรื่องของการขายแอลกอฮอล์อย่างต่างๆจากร้านค้าที่ ทำเรื่องของเทศบาลและเทศบาลทำเรื่องถึงจังหวัดว่าบางถนนอินทยงยศเจริญราษฎร์หรือว่าที่มันใกล้สถานที่อย่างต่างที่บ้านท่านขายได้บ้านนี้ขายไปได้ โซนนี้ขายได้โซนนี้ขายไปได้มันแบบเป็นธรรม ผมก็ตั้งในส่วนของสรรพสามิตเปิ่นก็ได้มาประสานกับตั้งเทศบาลเปิ่นบอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายมันต้องใช้มติคณะรัฐมนตรี ในการที่จะต้องแก้กฎหมาย แก้อย่างต่างๆนะครับมันเป็นเรื่องใหญ่ผมก็บอกขอขอแนวคิดว่าเขาจะแก้จะใดในส่วนของทางเทศบาลเองพร้อมที่จะแก้ให้กับพี่น้องประชาชนเรื่องของโซนขายร้านค้าเรื่องของขายแอลกอฮอล์ผมก็เปิดก็แนะนำนะครับว่าอันแรกจะต้องทำเรื่องถึงผู้ตรวจการแผ่นดินเพราะว่าหลายจังหวัดเนี่ยมีปัญหาผมเองก็ประสานกับหมู่หลายเทศบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองนครหลายๆเมืองอย่างแป้เปิ้นก็เดือดร้อนน่านเปิ้นก็เดือดร้อนอย่างเจียงไฮ้ก็เดือดร้อนบางที่เปิ้นเรื่องของโซนโซนนิ่งแล้วก็เรื่องของการสืบทอดของทายาทสองอันเนี่ย โซนนิ่งอันนึงก็เรื่องของการสืบทอดบางเตื้อเนี่ยกฎหมายออกมาว่าถ้าร้านเนี่ย คนได้ใบอนุญาตตายเสร็จบ่สามารถ ฮือทายาทได้มันก็จะไปกิจการได้อย่างไรเหมือนที่ผมยกตัวอย่างลำพูนไออ่ะที่เห็นชัดเจนนะครับอันเรื่องเนี้ยซึ่งเปิ้นก็แนะนำนะครับทางสรรพสามิตก็มาหาทีมงานเทศบาลแนะนำว่าที่คุณจะทำได้ก็ต้องหนึ่ง อันแรกเสนอผู้ตรวจการแผ่นดินอันที่สองท่านจะต้องเสนอเข้ากระทรวงแล้วก็เข้าสู่คณะรัฐมนตรีแล้วก็คือเสนอกระทรวงมหาดไทยนี่แหละฉะนั้นผมเองก็เลย ต้องหาแนวร่วมผมก็เลยทำหนังสือถึงสมาคมสันนิบาต เทศบาลแห่งประเทศไทยและก็สมาคมเมืองกับนครที่จะเป็น power รวมกันที่มีปัญหาเหมือนกันคือดันเข้าสู่คณะรัฐมนตรีที่จะต้องออกมาแก้ไขเป็นมติแก้ไขมติและคณะรัฐมนตรีก็ได้ละฉะนั้นอันนี้เทศบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเพื่อเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของรายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ทำหนังสือเข้ามาครับก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่แจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องถ้าอย่างถ้าเมืองมันบ่มีชีวิตเนี่ยร้านค้ามันปิดเนี่ยนะครับมันลำบากอย่างไม่เดียวเนี่ยบ้านเราจึงหมดเนี่ยที่มีเลขที่บ้านเนี่ยต่างๆประมาณ ห้าพัน กว่าหลังแต่คนอยู่แท้ๆเนี่ยประมาณ สามพัน กว่าหลังที่มันมีคนอยู่ ก็หลายจุดฉะนั้นตอนนี้เทศบาลเองก็ต้องดูว่าเราจะวางแผนจะใดเรื่องของ ผู้สูงอายุที่จะดำเนินชีวิตจะใดอะไรอย่างใดจะใดในอนาคตคือกับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแหมน้อยเนี่ยหนีประพ้นเรื่องของสังคมผู้สูงอายุเราจะแย่ใดให้ผู้สูงอายุเนี่ยมาอยู่ใน มีความสุขแล้วก็ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันตอนนี้ผมก็ วางมาตรฐานวางนะวางโครงการไว้ว่า อ่าส่วนหนึ่งที่เราเกิดจากไปดูงานเนี่ยต่างๆเนี่ยผมกำลัง ให้นโยบายกับผู้สูงอายุกรรมการชุมชนว่าตอนนี้สิ่งที่เป็นดนตรีพื้นฐานที่สุดของบ้านเราก็คือสิ่งมองกองสิ่งมองที่เรามีกองเหียฉาบเหียค้องเหียซึ่งมันเป็น ดนตรีที่มันสมัยก่อนทุกวัดมันจะมีแล้วก็เราอ่อนสามารถตีได้ตีได้ตีได้ตัวตอนที่เขาจะตีบางทีมันจะต้องเข้ากันแล้วก็เวลาการนำก็ต้องตีค้องก่อนมงมงแล้วก็ตีฉาบแล้วกองกันเนี่ยอันนั้นนะ ซึ่งบางเตื้อเนี่ยมันหายไป เซตเนี่ยผมก็เลยมีนโยบายว่าโอเคจะบอกให้ขอผู้สูงอายุนะที่เปิ้ล เป็นสิงมองหมู่เนี้ยเป็นวิทยากรมีกี่คนแหมหน่อยจะคล้ายๆกับตั้งวงสิงมองนะแล้วก็ละอ่อนนักเรียนของเทศบาลเมืองลำพูนนะถึงสี่โรงนะครับฝึกละอ่อนเลยที่สนใจจะเอาผู้สูงอายุเนี่ยเข้าไปสอน ในโรงเรียนแล้วก็จะตั้งทีมเรื่องของวงสิงมอง ขนาดใหญ่ตอนเนี้ยซึ่งแนวคิดเนี่ยมันก็เกิดจากที่เขาไปดูงานอะไรอย่างต่างๆอย่างผมไปดูงานเรื่องของเองกอที่พนัสนิคมแล้วเคยเอามาเปิ้นสอนเยาวชนเปิ้นถ่ายทอดเป็นรุ่นเป็นรุ่นไม่เดียวเนี่ยถามเถอะอย่างกล่องซิงมองมันเป็นพื้นบ้านง่ายๆ เขาก็เลย ดึงขึ้นมาเห็นน้อยเนี่ยถ้าลอยกระทงปีนี้ยิ่งใหญ่ผมเอาละอ่อนที่ซ้อมกล่องซิงมองนั่นเป็นร้อยเนี่ยมาเดินแล้วเสียงมันจะม่วนขนาดไหนแล้วละอ่อนมันก็ได้ฝึกเรื่องของดนตรีเรื่องของอาการถ่ายทอดเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนี่คือสิ่งเนี้ยที่ทางเทศบาลเองทางผมเองเนี่ยดำเนินการในการทำก็ค่อยๆนะครับตอนนี้กำลังอู้กับผู้สูงอายุอู้กรรมการอยู่แล้วก็อู้กับไอ้ทรงตัววันนั้นไอ้ทรงเป็นอ่ามอบของใหญ่ให้ กับทางเทศบาลผมเองก็ไปทำเลยทำกรอบไม้ให้กับทางเทศบาลในการเปิดงานประเพณีสงกรานต์เขาแล้วเนี่ยคือผู้ว่าตีฆ้องในการปล่อยขบวนอันนั้นลุงส่งที่ผมขายของขายของข้างเทศบาลนะเปิดเป็นบริจาคอันนี้ตัวเนี้ยก็เป็นตัวหนึ่งนะครับในการ สร้างแนวคิดไอเดียที่จะทำวงซิงมองที่นักที่สุดในประเทศไทยก็ได้เพราะว่าตั้งเหนือมันศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็น ดนตรีที่มันคึกคักอ่ะมันใจ มันจ้าแบบอย่างอีสานมันก็บวยใต้มันก็บวยอย่างก็บวยอันนั้นเขาก็มาปรับปรุงเพื่อเพื่อให้เข้ากับ บรรยากาศของกิจกรรมของงานตัวเองนะครับสำคัญที่สุดการไปดูงานอย่างอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้พากลุ่มออมทรัพย์ของวัลบาทเนี่ยของเทศบาลเมืองลำพูนนะครับกับทีมงานของกรรมการกลุ่มออมทรัพย์รถบัสกันพ้นเต็มแล้วผมก็ต้องเอารถไปคนเดียวอันนี้ก็ไปดูไปเทศบาล เขตอุดมศักดิ์ที่เป็นฐานทัพเรือ สัตหีบแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนเปิ้นมีเรื่องของชมรมผู้สูงอายุที่เปิ้นเก็บนางชมรมกลุ่มแม่บ้านเพราะว่าประธานแม่บ้านน่ะก็เป็นคนละปูนแล้วก็เป็นแฟนของนายกเขตอุดมศักดิ์เทศบาลเขตอุดมศักดิ์ที่ฐานทัพเรือสัตหีบเป็นเป็นลูกอาจารย์สุชาติข้างเทศบาลเนี่ยผอ.โรงเรียนจะคำเก่าเขาก็สนิทสนมกับผมอยู่แล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนแนวคิดไปดูงานเพิ่นหลายๆอย่างที่ตั้งทีมงานได้มาแล้วก็เขาได้รู้เลยว่า อาเรื่องของฐานทัพเรือเพิ่น มีอย่างที่ แปลกไปกว่าทุกเมืองเนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเล่าให้ฟังที่ผมไปได้แนวคิดอย่างต่างๆในการดำเนินการแต่ช่วงเนี้ยในส่วนของทางเทศบาลเมืองลำพูนเองตอนนี้เขากำลังเร่งเรื่องของกล้อง ซี ซี ที วี เพราะว่าในส่วนของมหาวันแต่ว่าก็เกิดเหตุละเรื่องของแยกวัดใจที่โจรกันแหมละระหว่างรถตู้เจนโจรกับรถเครื่องขนาดเทศบาลเองตอนนี้เรากำลังเช็คกล้องแล้วก็เพิ่มกล้องที่ชุมชนเข้าไปแล้วก็ตอนนี้เรากำลังเช็คกล้องที่ของอบจ.ที่โอนให้ของตำรวจตัวเองตัวเองเพราะว่ากล้องมูเนี่ยบางเตื้อมันล้าหลังแล้วก็มันบ่ได้ซ่อมตัวในการคาดูแลเพราะว่าเปิ้นบ่ได้มอบเพื่อเขาเป็นทางการในอย่างต่างๆเนี่ยบางอันเนี่ยอบจ.เปิ้นก็มอบแล้วก็มันเป็นกล้องที่ล้าสมัยเรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องของซิมเรื่องอย่างต่างๆฉะนั้นตอนนี้เทศบาลเองก็เช็คใหม่มาแต่ละจุดแต่ละอย่างต่างๆแต่ ก็พ่อแม่พี่น้องที่มีอุบัติเหตุหรือว่าอย่างต่างๆก็มาดูได้นะครับกล้องที่เราติดตั้งแล้วก็ยังดีอยู่เราก็จะมีกล้องช่วยเสริมช่วยอย่างต่างๆก็คิดว่าช่วงนี้ในส่วนของทางผมเองนั้นกำลังเร่งเรื่องของจัดงบประมาณในส่วนของจังหวัดว่าเราจะเตรียมงานเรื่องของเทศกาลโคม แสนดวงแล้วก็ว่าเราจะยังจะใดคือปีเนี้ยคือมันยิ่งใจแล้วก็เป้าหมายของผมก็คือเข้ากินเนสบุ๊กที่ เป็นเทศกาลโคมที่ ยาวที่สุดสองกิโลที่เขาตั้งเป้าไว้ฉะนั้นในส่วนเนี้ยเป็นเรื่องของความท้าทายแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่กลุ่มทำโคมทั้งหลายเปิ้นก็ทำถึงวัน ที่อยู่ในมือของปีเนี้ย เก้าหมื่นห้าพัน แก่น เราจะต้องช่วยพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สร้างแนวคิดก็สร้างแลนด์มาร์คแล้วก็สร้างเมืองลำพูนเนี่ยให้เป็นเมืองของเทศกาลโคมที่เข้ากินเนนบุ๊กที่ มีอุโมงค์โคมที่ ยาวที่สุดผมไปเห็นที่อื่นแล้วสู้ของเฮามาได้เพราะอย่างของเฮานี่มันเป็นเรื่องของแสงแห่งศรัทธาแล้วก็แสงแห่งชีวิตที่ผมว่าอีเพราะอย่างคือแสงแห่งชีวิตก็คือคนที่ทำโคมเนี่ยทำโคมแต่ละชุมชนเนี่ยต่างๆเพื่อก็หวังได้เงินเพิ่นทำแล้วเพิ่นจะได้รับเงินในการดำรงชีวิตแล้วก็ใช้เวลาว่าง ให้เป็นประโยชน์ในส่วนของแสงแห่งศรัทธาก็คือแสงที่พ่อแม่พี่น้อง มาบูชา โคมวัดพระธาตุกับเจ้าแม่แล้วก็เป็นความศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องตัวเองก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนตัวแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆทางเทศบาลเองก็มีองค์รับจำนำไว้บริการพ่อแม่พี่น้องเจ้าบ้านนะครับก็ไปใช้ได้บ่ถึง ห้าพัน สามพันตังเกิน ห้าพัน ร้อยละบาทเราก็เตรียมงบประมาณไว้ก็ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับทุกอย่างที่ต้องเตรียมไว้ ให้เก็บป้องกันสามอย่างมันจะป้องกันโรคมีสามอย่างง่ายคือเก็บบ้านท่านจะต้องเก็บบ้านให้โปร่งอะไรอย่างต่างๆปิดประตูหน้าต่างอย่างต้องสองเก็บขยะเศษขยะเศษใบไม้เศษอย่างต่างๆที่จะให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงเพาะพันธุ์ยุงแล้วก็เก็บน้ำต้องปิดฝาภาชนะอย่างต่างๆให้เรียบร้อยเก็บสามอย่างเก็บบ้านเก็บขยะเก็บน้ำเพื่อป้องกันหนึ่งโรคไข้เลือดออกสองไข้ปวดข้อยุงลายสามติดเชื้อไวรัสซิกานี่คือสิ่งที่เราจะต้องป้องกันไว้และแต่สิ่งที่ดีที่สุดนะครับในส่วนของพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจอะไรอย่างต่างๆมันก็เฟืดดูไปที่ไหนก็เงียบนะครับสิ่งที่ดีที่สุดพ่อแม่พี่น้องใช้แนวพระดำรัสของในหลวงเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอกินสำคัญที่สุดสุขภาพต้องแข็งแรงสมบูรณ์ด้วยความปรารถนาดีจากนายกบุญครับผมพบกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ